ลูกตาเล่นๆนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าอังกฤษนั้นอาจจะมีคนไทยเชียร์กันพอสมควร แต่คู่ที่ถ้าพูดถึงว่าคนอยากดูน่าจะเป็นกรณีของ
อ่า
อาร์เจนตินานะและอันนี้ก็จะเป็นอาร์เจนตินาด้วย
ครับ
นะก็คือคู่ dream match จริงๆเนี่ยถ้าไปถึงรอบรองชนะเลิศเนี่ยคืออาร์เจนตินาสเปน
ครับ
และจะเป็นบราซิลกับทางด้านโอ้โหสายบน
เค็มไปไหน ไม่ หวานไปดูซิเค็มไปไหน
ตรงนี้โอ้โหถ้าโผล่มาจากทางนั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
คิดว่าเป็นอะไรดี
อ่ะทั้งหมดนี้เล่นกันสนุกสนุกก็จะบอกกับท่านผู้ชมว่านี่อยู่ในเว็บไซต์ของครอบครัวข่าวสามคุณบาจิตนะครับ
ไข่เค็มไข่หวานทำอะไร
เข้าไปดูข้อมูลเรื่องของฟุตบอลโลกได้ในเว็บไซต์ที่เราขึ้นให้ดูหน้าจอตอนนี้
ไม่แง้วเลย
อือฮึ
และเห็นว่าทีมงานเนี่ยพรุ่งนี้จะเริ่มโหลดลักษณะอย่างนี้เข้าไปให้ท่านผู้ชมที่ดูช่องสามเนี่ยเข้าไปร่วมเล่นกันสนุกสนุก
ดูเฉยๆ
ใช่คุณผู้ชมก็จะทำได้เหมือนเราเลยก็คือเลือกได้หมดทุกสายแล้วก็ป้ายกันให้เห็นชัดๆ
ลองไปดูนะฮะเพราะว่าวันอังคารนี้จะเริ่มการแข่งขันแมตช์สุดท้ายของรอบแรกของแต่ละทีมแล้ว
ใช่แล้ว
ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็จะแข่งกันสี่คู่สองคู่จะแข่งกันสามทุ่มจะฉายมวยในเวลาเดียวกัน
ครับ
อีกสองคู่ก็จะแข่งกันตอนตีหนึ่งครึ่งด้วยนะฮะสุดท้ายช่วงนี้คุณมาสิวันนี้โหวตอะไรดี
อ้าว
โหวตนะฮะขึ้นมาให้ดูหน้าจอหน่อยครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เนื่องจากว่ามีการเปิดอัตราต่อรองเราไม่เน้นเรื่องอัตราต่อรองแต่เราแสดงให้เห็นว่าโลกเนี่ยเขามองว่าใครเป็นเต็งอันดับหนึ่งแต่วันนี้ที่เราจะถามเนี่ยก็คือเต็งหนึ่งในใจของท่านผู้ชมเพราะในใจของคุณผู้ชมนะ
ไม่ขึ้น มา เข็มเดี๋ยว ลงไปเลย ไม่ขึ้น ไม่
ห้อยไว้หน่อยห้อยไว้หน่อยช่วยโหวตกันหน่อยนะครับ
ถูกต้องฮะลองดูนะฮะถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเต็งหนึ่งในใจของท่านเป็นเยอรมันท่านก็กดหนึ่งถ้า
ไปอยู่หน้าบ้านโน่นไปเลย
คิดว่าเป็นฮอลแลนด์ก็กดสองเป็นอาร์เจนตินาก็กดสามบราซิลกดสี่สเปนกดห้าและอังกฤษกดหก
คิดว่าเป็นฮอลแลนด์ก็กดสอง ลองดูนะท่านผู้ชมเบอร์ เอส เอ็ม เอส ก็ใช้เบอร์เดิมนะ
ครับ
ท่านจะส่งข้อความแสดงความคิดเห็นตามปกติกับเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ก็ได้หรือว่าจะลองร่วมโหวตสนุกสนุกก็ได้วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่ามีของที่ระลึกอะไรยังไงนะพักกันตรงนี้ครับเดี๋ยวกลับ
อืม
น้ำหวานทำลาย
มาเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที
น้ำหวานทำลายลูกอืมเอาไก่หวานทำลายอยู่ข้าวยัง ครับ ครับ น้ำหวานหิวข้าวยัง หวานหิวข้าวยัง อืมดูไข่เค็มนี่เค็มทำอะไรเค็ม เค็มทำอะไรอยู่เค็มนอนอยู่ หวานไปดูเค็มสิเค็มทำอะไร มาเลย ไปหวานครับ หวาน หวานลูก เมียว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 ไก่หวานทำอะไรอยู่ ไก่หวานทำอะไรครับ พร้อมแพ็กเกจ เอช ดี ติดตามฟรีวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้